ท่านคณะกรรมการครับ ผู้ร่วมรายการคนนี้คือแชมป์โลกยุวชนหญิงกีฬาเทควันโดคนแรกของเมืองไทย คนแรกของเมืองไทยนะครับ น้องฝึกหนักขนาดไหน อะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้น้องพบความสำเร็จ ฝากท่านคณะกรรมการพูดคุยสอบถามนะครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัญญาตลาดเงิน ชื่อเล่นชื่อแบมค่ะ อายุ สิบสี่ ปีค่ะ อยู่โรงเรียนสามัคคีวิทยาจังหวัดลพบุรีค่ะ
ไม่ครับเหรอครับ
ค่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูคือเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าว
โอ้โห
แล้วทำไมตัดผมสั้นล่ะลูกแบม
หนูตัดเป็นเพื่อนพี่ค่ะ เพราะว่าพี่เป็นโรคสะเก็ดเงินค่ะ
อ๋อ พี่ผู้หญิงผู้ชายลูก
พี่ผู้หญิงค่ะ
อ๋อ ตอนนี้พี่ตัดผมสั้น
ค่ะ
ครับ
แล้วหนูก็เลยตัด โอ้โห ให้กำลังใจพี่อย่างเงี้ยเหรอคะลูก
ค่ะ
น่ารักจังเลย
ครับ
แล้วโรคสะเก็ดเงินที่ที่พี่สาวเป็นเนี่ยมันเป็นยังไงอะลูก
ก็มีแบบว่าเป็นผื่นขึ้นตามตัวค่ะ ก็มีขึ้นที่หัวด้วยค่ะ ถ้าตัดผมสั้นก็จะรักษาง่ายค่ะ
อ๋อ โอเค แล้วมาถามถึงหนูมั่งดีกว่า โหดีกรีถึงแชมป์โลกเลยเหรอลูก
ค่ะ
ไปเริ่มเล่นได้ยังไงคะ
ก็เห็นชมรมแถวบ้านค่ะ หนูก็ไปเกาะราวดู ดูทุกวันทุกวันจนโค้ชเขาเห็นก็เลยให้ลองมาฝึกซ้อมค่ะ
เหรอ แล้วพอไปฝึกครั้งแรกรู้สึกยังไงลูก
ก็ชอบกีฬานี้ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ชอบอะไร
ชอบอะไรในมันลูก
ชอบการต่อสู้ค่ะ การปะทะ
เป็นผู้หญิงที่ชอบการปะทะ
ฝึกหนักแค่ไหนลูก
ฝึกหนักค่ะ แล้วก็ฝึกอยู่ที่บ้านวันอังคารพุธพฤหัสค่ะ แล้วก็ไปซ้อมในยิม เอส แอล Taekwondo ที่ตัวเมืองลพบุรีวันเสาร์กับวันอาทิตย์ค่ะ
ฝึกที่บ้านนี่ฝึกยังไงฝึกเองเหรอลูก
พ่อก็จะคอยดูตอนหนูซ้อมอะค่ะ แล้วกลับมาที่บ้านก็จะคอยซ้อมให้ ส่วนแม่ก็คอยดูหนูซ้อมก็เลยตัดสินใจเรียนด้วยค่ะ
คุณแม่เรียนด้วย
คุณแม่เป็นแชมป์ไหมฮะ
ไม่ค่ะ เล่นเป็นกีฬาเป็นเพื่อนหนูเฉยๆค่ะ
อ๋อเหรอ ตอนนี้คุณแม่สายอะไรแล้วสายอะไรนะ
สายน้ำตาลค่ะ
เออเรียงยังไงนะคะ
เรียงเรียงสายเรียงสียังไงพี่พี่โก้จำไม่ได้หรอก
เริ่มต้นก็จะเป็นสายขาวค่ะ แล้วก็สายเหลือง สายเขียว สายฟ้า สายน้ำตาล แล้วก็สายแดง แล้วก็สายดำค่ะ แต่ที่หนูใส่เป็นดำแดงค่ะ เพราะว่าอายุยังไม่ถึงค่ะ ถ้าอายุถึง สิบห้า ปีขึ้นไปก็จะเปลี่ยนเป็นสายดำหมดเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อคือคือด้วยด้วยด้วยฝีมือของแบมเนี่ย เป็นสายดำแล้ว
ค่ะ
แต่อายุยังไม่ถึงสิบห้าเขาก็จะไม่ไม่เหมือนแบบคาดสายดำให้ก็เป็นสายดำแดง
ใช่ค่ะ
แล้วพี่สาวเรียนด้วยไหมลูก
เรียนค่ะ อยู่สายดำเหมือนกันค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เก่งทั้งคู่เลยเนาะไปแข่งเหมือนกับหนูอย่างนี้เลยไหมลูก
ใช่ค่ะ แต่ว่าพี่แข่งต่างประเทศไม่ได้เพราะว่ามีโรคประจำตัวค่ะ
อ๋อ
แล้วรางวัลอะไรที่ภูมิใจมากที่สุดเลยฮะ
ค่ะ ได้เหรียญทองยุวชนชิงแชมป์โลกค่ะ แล้วก็เหรียญทองยุวชนชิงแชมป์เอเชียปี สองพันสิบเก้า ค่ะ
โอ้โห แสดงว่าแสดงว่าได้ของเอเชียก่อนใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วก็ไป
แชมป์โลก
ได้ระดับโลกใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วมาวันนี้แน่นอนต้องมาโชว์ความสามารถด้านเทควันโดแน่นอน
ค่ะ
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
อยากได้อุปกรณ์การซ้อมเทควันโดค่ะ
อืม
อืม
ก็จะไปซ้อมที่บ้านอะเนาะ
ค่ะ
คือตอนนี้เป็นยุวชนทีมชาติเอาอุปกรณ์ไปเพื่อไปเป็นชุดใหญ่เลยในอนาคต
ค่ะ
เตรียมฟอร์มไว้รอเป็นทีมชาติ
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วโชว์เลยค่ะ
สวัสดีลูก ขอบคุณมากที่มารายการนะครับแบม
ค่ะ
แบมลูกหนูเริ่มเล่นเทควันโดตอนอายุเท่าไหร่ลูก
อายุประมาณ ห้าหก ขวบค่ะ
ห้าหกขวบแล้วแชมป์แรกที่ได้คือแชมป์อะไรลูก
แชมป์ประเทศไทยค่ะ
โอ้ตอนกี่ขวบลูก
เก้าถึงสิบ ขวบค่ะ
เก้าถึงสิบขวบนี่แชมป์ประเทศไทยแล้วแชมป์ยุวชนโลกคืออายุสิบ
ไม่เกินสิบสี่ปีค่ะ
สิบสี่ปีนี่คือไต่ระดับมากเป้าหมายสูงสุดหนูคือโอลิมปิกไหมลูก
ค่ะ
โอ้นี่คือเอาใจช่วยนะลูกนะวันนี้จะต้องเข้าสู่ภารกิจของเรา
ค่ะ
โจทย์แรกเนี่ยรายการอยากจะขอท้าหนูจะท้าความคล่องแคล่วของหนู
ค่ะ
ให้หนูคอยหลบ
ค่ะ
คอยหลบ เราเชิญอดีตแชมป์ยุวชนโลกมาสู้กับหนูแบบหนึ่งต่อหนึ่งให้เขาคอยไล่เตะหนูแล้วหนูหลบอย่างเดียว
ค่ะ
และต้องหลบให้ทัน
ค่ะ
พร้อมไหมลูก
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับแชมป์ยุวชนโลกครับ
คุณรู้ได้ยังไงว่าตอนเด็กผมเป็นแชมป์ยุวชน
พี่ผมสืบมาแล้ว
เฮ้ย
พี่เอา
นี่ผมปิดเลยนะเนี่ย
พี่
บ้าแล้ว
พี่สู้กับน้องหน่อย
พี่
สบายเลย
เด็กผู้หญิง
อะไรนะ
เด็กผู้หญิง
เขาคล่องหน่อยครับ
ครับผม
ขอให้เปลี่ยนชุดนิดนึง
ได้ครับ
จะได้คล่องแคล่วนะฮะรบกวน
สบายมากครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวรอพี่หอยเปลี่ยนชุดนิดนึงครับ
จ้ะ
ก่อนอื่นนะครับต้องให้น้องใส่อุปกรณ์ให้ครบชุดก่อนทีมงานครับเชิญครับ อันนี้เขาเรียกอะไรอะลูก
เกาะค่ะ
เกราะใช่ไหมลูกถ้าเป็นของจริงมันจะมีไฟฟ้าด้วยไหมลูก
ใช่ค่ะ
เอ่อรุ่นที่หนูแข่งเป็นระบบไฟฟ้ายังลูก
เป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้วใช่ไหมครับแล้วอันนี้เป็นไหมลูก
ไม่เป็น
ไม่เป็นเนาะพอดีว่าเราโดนตัดไฟลูกช่วงนี้ ไฟก็เลยไม่มีไม่มีไฟฟ้า ตอนนี้พี่ๆทีมงานช่วยมัดเกราะเรียบร้อยแล้วครับ ข้างในไม่ทราบว่าพี่หอยชุดเรียบร้อยยังข้างในพี่หอยเรียบร้อยไหมครับ พี่หอยเรียบร้อยแล้วครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่ต่อสู้ของน้องแบมครับเชิญครับยงควันโอ้โหโอ้โห นี่แหละครับ อดีตแชมป์ยุวชนโลกครับยงควันหอยครับ It's okay. It's okay not to be okay. โอ้ยพี่หอยครับโจทย์นี้เนี่ย
ครับผม
คือหนึ่งยกของกีฬาเทควันโด โอ้ใช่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 พี่พูดว่า
ตกใจอะสินึกว่าพี่พูดเล่นว่าตอนเด็กๆพี่เป็นแชมป์ยุวทูต
ยุวชนโลก
ยุวชน
อ่า หนูลองโชว์ท่า footwork ของเทควันโดลูกโชว์ footwork อ่าฟึบ อ่าพี่หอยพี่หอยพี่หอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยพี่ดูแข็งมากเลยไม่ใช่แข็งแรงนะ ดูแข็งไปทั้งตัวเลยพี่
ผมทำแล้วไม่เหมือนเทควันโด
พี่ครับโจทย์เนี่ยครับ
ครับ
ผมมีเวลาให้หนึ่งยกของกีฬาเทควันโด
จ้า
เก้าสิบวินาที
ฮะ
หนึ่งนาทีครึ่ง
ครับ
พี่เข้าทำ
ฮะ
น้องจะคอยหลบ
ฮะ
พี่สามารถเข้าทำน้องได้
น้องทำผมได้ไหม
น้องจะไม่ทำพี่
จบ
พี่เข้าทำอย่างเดียว
ครับ
ถ้าพี่สัมผัสโดนตัวน้อง สองครั้ง
ส่วนที่สัมผัสได้มีอะไรบ้างเท้า
เท้าคือเวลาเทควันโดก็คือตรงลำตัวใช่ไหมลูก
ค่ะ
ลำตัวแล้วก็จริงๆแล้วศีรษะก็ได้แต่ว่าผมขอเว้นศีรษะไว้
ครับ
ถ้าหนูโดนสองแต้มเมื่อไหร่หนูแพ้เลยนะลูก
ค่ะ
พี่หอยครับ
ครับ
มีประกันหรือเปล่า
อะไร มีมีประกันรถยนต์
มีประกันรถยนต์นะ
ไม่มีประกันชีวิต
เป็นห่วงสุขภาพเหลือเกิน
ครับผม
พร้อม รอสัญญาณนะครับ
ถ้าได้ละ
ชี้จ้า น้องโดนต้อนครับน้องโดนต้อนครับอุ้ยหลุดมาได้ครับจะเข้ามุมนะครับยังไม่โดนครับพี่หอยโจมตีตัวครับพี่หอยจะเล่นจริงนะครับเนี่ยนี่
โอ้โห เล็งยังยาก
back kick back kick back kick ครับ ผ่านไปแล้วยี่สิบห้าวินาทีครับ
พี่หอยเพิ่งผ่านไปยี่สิบห้าวิเอง
พี่หอยไหวไหมครับ พี่หอยพยายามโจมตีครับ มี back kick นะครับ มี back kick นะครับ
เอาสักทีเถอะนะ
พี่หอยหอบ
ทีเดียวไหว พี่ซุป
เข้าทำพี่เข้าทำพี่เข้าทำครับเข้าทำ
ปากปากเขาม่วงปากเขาม่วง
ห้าสิบวินาทีครับ ถอยต่อ ถอยต่อต่อพี่ต่อต่อเร็วพออย่าหอบ
ผ่านไปสองในสาม
โอ้ยเวลาประมาณยี่สิบห้าวินาทีครับ ยังไม่โดนสักแต้มครับ
เออเข้ามุม
ยังไม่ได้ครับ
เข้ามุมแล้วเข้ามุมแล้ว
พี่หอย ทำ
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เร็ว
ลงซ้ายพี่ลงซ้าย
ต้องเข้ามุมต้องเข้ามุมเข้ามุม
พี่หอยพยายามจะ back kick ครับ
เข้ามุมเข้ามุม
พี่หอย โอ้โหโอ้โห ผมบอกเลยว่าเหนื่อยจริง เหนื่อยจริง
นอน
น้ำ
นอนท่านั้นเลยแล้วกางแขนไว้
น้ำไม่มี น้ำ
ฮะ
อันนี้แกล้ง
จริง พี่ตุ๊กครับถ้าหน้าเขาทาปากสีม่วงให้พี่พี่พี่หอยนะฮะ
เหนื่อย ผมผมบอกได้เลยว่าเหนื่อยจริง เหนื่อยทีมงานอย่าดมนิดนะ
เออ อย่าให้ผมผมพกยาดมพาผมไปพบแพทย์ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พี่หอยผมไปพักไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับพี่หอยครับเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานดูแลพี่หอยทีมงานชุดสองคนช่วยประคองพี่หอยนะครับพี่หอยครับ
แล้วแกก็สู้สุดใจเลยเนาะ
แกสู้เต็มที่ฮะพี่อยากจะบอกอะไรกับน้องครับ
เก่งมากครับผม
ทีมงานเดี๋ยวพาพี่หอยไปพักก่อนไปพัก
หนึ่งหนึ่งสอง
ระวังหลัง
โอ้โห โอ้ท่านคณะกรรมการครับ คือเป็นการต่อสู้ที่สูสีมาก รายการบันทึกภาพไว้นะครับช่วงนี้ไปดูไฮไลท์ลีลาเด็ดๆจากพี่หอยครับ
ยังกล้าไปดูอีกเหรอ
เหนื่อย เหนื่อยมากครับเหนื่อยมาก
ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือไฮไลท์ลีลาการเตะของพี่หอย ที่ทางทีมงานของเราได้บันทึกเอาไว้ จะเห็นได้ว่าช่วงแรกพี่หอยของเราก็ใส่เต็มแรงแบบไม่ออมมือเลยทีเดียว แถมยังโชว์ลีลาการออกอาวุธได้อย่างคล่องแคล่ว ว่องไว แล้วก็ดุดัน แต่ด้วยเวลา เก้าสิบ วินาทีทำให้ช่วงท้ายเกม พี่หอยของเราก็หมดแรง และหมดสภาพไปอย่างที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้แหละครับ
ท่านผู้ชมครับที่ชมไปเมื่อสักครู่นี้คือลีลาไฮไลท์ท่าเตะสวยๆของพี่หอยนะครับมีหลายท่าผมเชื่อว่าน่าจะถูกคัดเลือกเป็น ภาพการเตะที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของปีนี้
โอ้ยขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติผม
สุดยอดครับพี่หอยสุดยอดครับทุกคนครับขอเสียงปรบมือให้พี่หอยครับ
ขอบคุณ อ๋อครับผม
กลิ่นยาดมยังลอยมาถึงตรงนี้อยู่เลยค่ะ
พี่หอยมันเหนื่อยมาก
โอ้โหนี่จริงๆยกหนึ่งเขาแข่งกันกี่กี่วิ
ยกละนาทีครึ่งเนี่ยครับพี่
โอ้โหเมื่อกี้ผมหมดตั้งแต่สามสิบวิแรกแล้ว
โจทย์ต่อไปนี่ครับท้าการเข้าทำเดี๋ยวผมปรึกษาทางคณะกรรมการนิดนึงนะครับทีมงานครับขออุปกรณ์ขึ้นมาก่อนครับ เอ่อตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะลูก
เป้าแบ็คค่ะ
นี่คือเป้า back ครับไว้สำหรับทำ side kick หรือว่า back kick ใช่ไหมลูก
ค่ะ
โจทย์นี้ครับเราจะให้มีคนมาถือเจ้าเจ้าเป้าเนี่ยครับแล้วน้องโชว์พลังเตะ
ครับ
เราต้องพยายามเดินหน้าน้องจะดันเรากลับมา
ฮะ อืม
ถ้าหากว่าเราถอยหลังมาถึงตรงพื้นที่สีแดงเนี่ยคือน้องทำภารกิจสำเร็จผู้ใหญ่ก็แพ้ทีนี้เนี่ย ทีมงานพร้อมครับทีมงานพร้อม
ครับ
แต่ก็มีคำถามว่ากรรมการมีสามท่านครูเงาะเนี่ยน่าจะไม่เหมาะ
ขอบพระคุณ
อืม
พี่หอยก็คือแสดงความสามารถไปแล้ว
ค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ไหม
อันนี้ปรึกษาครับพี่โก
โอ้ โถพี่
ครับทีมงานครับผมต้อนรับพี่โกครับ
โกะโกะ อย่าดมไหม
โถหนูนี่แข็งปักจะบอกเลย
แข็งปัก
พี่โก้ด้านหลังจะมีจะมีที่จับ พี่โก้ครับเงื่อนไขโจทย์นี้พี่ต้องพยายามเดินหน้าพี่โก้ต้องเกรง
หนู หนูต้องบอกพี่ตุ๊บอย่างหนึ่งว่าถ้าน้องทำแล้วมันไม่ไปไหนเลยน้องจะหน้าแตกไหม
หนูเข้าใจใช่ไหมลูกคือพี่เขาจะบอกว่าพี่เขาเกรงสู้นะเขา
ค่ะ
อ่ะลอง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 
เกรงสู้
โอ้โห
เฮ้ย สบาย หน้านิ่ง หน้านิ่งอยู่แล้ว
ได้ได้อยู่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 จริงๆพี่ตุ๊บ
เดี๋ยวเรามีเงื่อนไขเวลานิดนึงครับ
เออ
เวลาในการทำภารกิจนี้คือสามสิบวินาทีพี่ต้องยันสามสิบวินาทีนี้ไว้
หนูขอเป็นห้าสิบได้ไหมหรือหนึ่งนาทีก็ได้
โอ้โห แรงเยอะ
พี่โก้ ลองสามสิบก่อน
อ่ะได้
ลองสามสิบก่อนลองสามสิบก่อน
แล้วพี่จะรู้ว่าเฮ้ยทำไมโก้ฐานมันแน่นขนาดนี้วะ อ่าเดี๋ยวพี่จะรู้
โอเคโอเค เวลาสามสิบวินาทีนะครับพี่โก้ฐานแน่นๆนะครับฐานแน่นๆนะครับ
ครับ
ความยากคือน้องต่อเนื่องนะพี่นะ
อ่าได้ครับ
เขาต่อเนื่องนะครับสามสิบวินาทีนะครับ เตรียมตัว เริ่มครับ
สุดแรงลูกไปไปอีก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 ลูกไปอีก
เวลาผ่านไปแล้ว
ไปอีกลูกไปอีก
สิบวินาทีครับ
ไปอีกลูก เออ ดีลูกดีลูกดีลูกลุยดีลูก
ห้าวิครับ
ดี เอาอีกลูก เอาอีกลูกไป
เหลือประมาณแปดวิครับ ประมาณแปดวิครับ ประมาณแปดวิครับ
ขอบคุณค่ะ
หนูทำเต็มที่แล้วครู
ครูเห็น
ครูเห็นยังม้วนหนูทำเต็มที่
ครูเห็นว่าหนูสู้สุดแรงเกิดลูกโกเอ้ย
เฮ้ย เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
จริง เยี่ยมจริงจริง
ขอบคุณพี่โก้ครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับ และภารกิจนี้พี่โกะของเราก็ได้ทำเต็มที่แล้วครับ ซึ่งแม้ว่าน้ำหนักตัวจะเยอะกว่า แต่ด้วยการโจมตีที่ต่อเนื่องและดุดันของน้องแบม ก็ทำให้พี่โกะของเราพลาดท่าและแพ้ให้กับน้องไปอีกคน
ท่านผู้การครับ แบมบอกกับผมว่าน้องซ้อมเทควันโดเนี่ยสัปดาห์ละห้าวัน วันละสามชั่วโมงครับ และนี่คือที่มาของเหตุผลที่ทำให้น้องได้เป็นแชมป์โลกยุวชนหญิงคนแรกของเมืองไทยครับ ทั้งสามท่านครับ รู้สึกยังไงกับน้องแบมครับ
คือพวกเราต้องขอบคุณนะ พวกเราคนไทยต้องขอบคุณนะ ขอบคุณหนูขอบคุณครอบครัวของหนูทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมอ่ะสร้างวินัยให้กับหนูขนาดนี้เพื่อไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปสร้างชื่อเสียงให้พวกเรานะลูกนะ ให้ฝึกต่อไปมุ่งมั่นต่อไปเหรียญทองโอลิมปิกอยู่แค่เอื้อมลูกขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับ วันนี้ที่มาซูเปอร์เท็นเนี่ยแบมอยากจะขออุปกรณ์ฝึกซ้อมกีฬาเทควันโดครับ ทั้งสามท่านครับ
แน่นอนครับ พวกเราสามคนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แบมลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวของหนูความสามารถของหนูและความฝันของหนูไปยังผู้ใหญ่ King Power ว่าหนูอยากได้อุปกรณ์ฝึกซ้อมกีฬาเทควันโด ผู้ใหญ่ King Power ยินดีมาก และเตรียมสิ่งนี้ให้กับน้องแบมครับแบมหันไปมองด้านนั้นก่อนลูกเดินหน้าห้าเก้าลูก พี่พี่ทีมงานครับขอความฝันของน้องแบมด้วยครับแบมพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
หันมามองได้แล้วครับ นี่
ขอบคุณค่ะ
เป็นชุดเลย
ขอบคุณค่ะ
head guard นะลูกสนับแล้วก็ถุงมือมีมีเกราะมีชุดมีเป้านะลูกนะแล้วก็มีหน้ากากซูเปอร์จิ๋วซูเปอร์เทนมอบให้ลูกด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่เพียงเท่านี้นะครับยังมีทุนการศึกษาเพิ่มเติมให้ด้วยจากพี่ๆ King Power รวมมูลค่าวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power สองหมื่นห้าพัน บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุปกรณ์ตรงนี้จะดีกับหนูยังไงลูก
ก็หนูก็เอาไปฝึกซ้อมค่ะ มันจะทำให้ฝึกซ้อมได้เต็มที่แล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงกับตัวเองลูก
รู้สึกภูมิใจค่ะ จะได้เอาของไปให้พี่แล้วก็พ่อให้แล้วก็แม่ช่วยจับเป้าให้ค่ะ
อยากจะบอกความภูมิใจตรงนี้กับพี่บีมกับพ่อแม่ยังไงลูกพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกเชิญครับ
วันนี้หนูทำเต็มที่แล้ว หนูทำสำเร็จแล้ว ในอนาคตหนูจะทำให้ดีขึ้นไปอีก หนูรักพ่อกับแม่แล้วก็พี่บีมมากนะ ขอบคุณมาก ๆ ที่คอยเป็นกำลังใจให้หนู ขอบคุณค่ะ
ผมฟังแล้วชื่นใจมาก
น่ารักมาก
แบมลูกพี่ซุปเชื่อว่าอาจจะมีความคาดหวังเกิดขึ้นว่าอยากให้หนูชนะในทัวร์นาเมนต์นั้นทัวร์นาเมนต์นี้นะลูกแต่อยากจะบอกหนูอย่างหนึ่งว่าหนูรักกีฬาประเภทนี้ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ขอให้หนูทำอย่างเต็มที่เล่นกีฬานี้ให้มีความสุขรางวัลเป็นผลพลอยได้นะลูกนะ
ค่ะ
อย่าเพิ่มความกดดันเกินไปพวกเราจะเชียร์น้องแบมตลอดไปไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเราก็จะเชียร์ลูกตลอดไป
ค่ะ
ขอบคุณที่มาซูเปอร์เทนนะลูกนะสู้ๆนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อนาคตวงการเทควันโดของเราครับน้องแบมครับขอบคุณครับ เข็นไหวไหมเนี่ยลูก
แบมเข็นไปเลยเข็นไปเลย
ขอบคุณมากนะครับแบม ผมเชื่อว่ามีหลายคนพูดว่าน้องเป็นความหวัง
ใช่
บางทีความหวังมันเป็นความกดดันนะ
ความกดดัน
ใช่ใช่มันเหมือน
มันเป็นความกดดัน
แนบไปด้วย
เหมือนเอาเอาอะไรไปฝากกับเขาไว้
นะคือ เออคือเราบางบางทีเราเราเราต้องอย่าเพิ่มความกดดันให้กับนักกีฬาของเราแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้คนที่กดดันสุดคือคือพี่เทนนิสพี่เทนนิสเป็นนักกีฬาเทควันโดแชมป์โลกของไทยมีคำพูดว่าถ้าโอลิมปิกปีนี้จัดได้เนี่ยเราได้เหรียญทองไปแล้ว
อืม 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 เออ
พี่พี่เทนนิสเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ใช่เก่ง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 
ซึ่งตรงเนี้ยเวลาพูดกันบ่อยๆบางทีก็
มันไป
กดดันเหมือนกันนะ
เป็นความกดดัน
กดดัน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 คนที่แบกรับความกดดันอ่ะ
กดดันเหมือนกันนะกดดันเหมือนกันนะ อืมอืม
ก่อนที่หนูจะมา Super Ten หนูก็ฝึกซ้อมอย่างหนัก ฝึกทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งการทรงตัว การ footwork การ step เข้าออกค่ะ แล้วก็พละกำลังค่ะ นอกจากจะซ้อมเยอะๆแล้ว คุณแม่ก็ให้หนูทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ แล้วก็ให้พักผ่อนเยอะๆ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ให้มีความพร้อมที่สุดค่ะ
ปิดท้ายกับข่าวดี King Power ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี ฉลอง สามสิบเอ็ด วัน ตลอดเดือนตุลาคมนี้ กับแคมเปญ Delights and Surprises พบกับสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายที่ King Power รางน้ำ มหานคร พัทยา และภูเก็ต และพิเศษสุดในวันที่ สิบห้า ตุลาคมเวลา ห้าโมงเย็น พบกับ Mario Maurer ที่จะมาร่วม Live Streaming พร้อมติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ King Power Facebook Official ครับ Super Ten Season สี่ เสาร์นี้ สี่โมงห้าสิบนาที